ตำนานวันไหว้พระจันทร์ วันไหว้พระจันทร์เป็นเทศกาลที่มีขึ้นในกลางฤดูใบไม้ร่วง เพื่อเฉลิมฉลองการเก็บเกี่ยว จะมีขึ้นในคืนวันเพ็ญเดือน 8 ตามปฏิทินจันทรคติ และในเทศกาลไหว้พระจันทร์นี้ ชาวจีนจะเฉลิมฉลองด้วยการไหว้ดวงจันทร์ในเวลากลางคืน ในบางประเทศ เช่น ฮ่องกง ไต้หวัน สิงคโปร์ หรือเวียดนาม จะจัดเป็นประเพณีใหญ่ มีการเฉลิมฉลองด้วยโคมไฟสีแดง เป็นสีสันยามค่ำคืน หรือบางแห่งอาจมีการเชิดมังกร ทั้งนี้จะมีชื่อเรียกต่างกันออกไปตามแต่ละท้องถิ่น ในเทศกาลนี้มีตำนานกล่าวไว้ว่าในยุคของพระเจ้าเหยา สมัยที่โลกยังคงมีดวงอาทิตย์10ดวงล้อมรอบ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนให้แสงสว่างและความร้อน ในยุคนั้นบนพื้นโลกเต็มไปด้วยจอมยุทธและผู้คนอาศัยอยู่กันอย่างสงบสุข ทำให้เป็นที่อิจฉาของเหล่าเซียนเทวดา พวกเซียนรู้สึกว่าผู้คนเริ่มไม่ให้ความเคารพนับถือพวกเขา จึงทำให้ดวงอาทิตย์ทั้ง10ดวงสาดแสงแรงกล้าลงมายังพื้นโลกพร้อมกัน ทำให้โลกร้อนระอุเป็นเพลิง เหล่าเซียนและเทวดาหวังที่จะให้ผู้คนร้องขอและกลับมาเกรงกลัวพวกเขาอีกครั้ง แต่เง็กเซียนฮ่องเต้เห็นถึงความเดือดร้อนของผู้คนจึงมีบัญชาให้โฮอี้ซึ่งเป็นนักยิงธนูแห่งสวรรค์ไปจัดการ โฮอี้จึงลงมาสู่โลกมนุษย์พร้อมกับฉางเอ๋อเทพธิดาแห่งดวงจันทร์ซึ่งเป็นคนรัก แต่โฮอี้ลำพองใจยิงดวงอาทิตย์ดับไปถึง9ดวงจาก10ดวง ถือเป็นการกระทำเกินเหตุ เง็กเซียนฮ่องเต้จึงขับไล่โฮอี้ลงจากสวรรค์ไปอยู่ยังโลกมนุษย์ ฉางเอ๋อก็ได้ตามโฮอี้ลงไปด้วย เมื่อโฮอี้ลงมายังโลกมนุษย์แล้ว โฮอี้ได้ใช้ฝีมือยิงธนูปราบปรามสัตว์ร้ายต่างๆ จนกระทั่งผู้คนยกให้เป็นผู้นำเผ่าหยงฉิว และมีชายผู้หนึ่งชื่อเฟิงเมิ่งขอรับใช้เป็นศิษย์ของโฮอี้ ตลอดเวลาที่โฮอี้อยู่บนโลกมนุษย์ โฮอี้ลำพองใจยิ่งนัก จนกระทั่งเฟิงเมิ่งเกิดอิจฉาที่โฮอี้ได้รับความนิยมมากกว่า ขณะที่ฉางเอ๋อก็ได้สังเกตเห็นการเปลี่ยนไปของโฮอี้ วันหนึ่งโฮอี้ได้น้ำอมฤตจากเจ้าแม่หวางหมู่ ซึ่งหากใครได้ดื่มกินแล้วจะมีชีวิตเป็นอมตะ เป็นหนุ่มสาวตลอดไป แต่โฮอี้กลับถูกเฟิงเมิ่งหักหลัง ใช้ธนูแอบยิงโฮอี้ที่ต้นคอจนกระทั่งถึงแก่ความตาย ส่วนฉางเอ๋อก็แอบดื่มน้ำอมฤตทำให้มีชีวิตเป็นอมตะ และกลับไปเป็นเทพธิดาแห่งดวงจันทร์เพียงลำพัง สำหรับประเพณีรับประทานขนมไหว้พระจันทร์ในวันไหว้พระจันทร์นั้นเกิดขึ้นเมื่อสมัยมองโกลเข้ามาปกครองแผ่นดินจีน ชาวมองโกลกดขี่ข่มเหงและทำร้ายชาวจีนอย่างโหดเหี้ยม และเพื่อควบคุมดูแลชาวจีนอย่างใกล้ชิด ชาวมองโกลจึงส่งทหารของตนไปประจำอยู่ในบ้านของชาวจีนครอบครัวละ1คน เป็นอันว่าชาวจีนทุกๆครัวเรือนต่างต้องเลี้ยงดูทหารมองโกลหนึ่งคน ทหารมองโกลเหล่านี้ก็ยังก่อกรรมทำชั่วไม่หมด ทำให้ชาวจีนขุ่นเคืองใจเป็นอย่างยิ่ง ต่อมาท่านหลิวปัวเวินคิดได้วิธีหนึ่งคือให้นำกระดาษเขียนข้อความแล้วสอดใส่ไว้ในขนม เรียกร้องให้ชาวจีนทุกคนลงมือสังหารทหารมองโกลที่ประจำอยู่ในบ้านของตนอย่างพร้อมเพรียงกันในวันเพ็ญเดือน 8 ทั้งนี้เพื่อให้ชาวจีนที่ไปซื้อขนมมารับประทานกัน ต่างได้อ่านข้อความดังกล่าว และช่วยกันกระจายข่าวนี้ออกไป เพื่อก่อการปฏิวัติโดยพร้อมเพรียงกัน ณ วันเพ็ญเดือน 8 ทำให้สามารถโค่นล้มอำนาจการปกครองของมองโกลได้ในที่สุด เพื่อเป็นการฉลองและรำลึกการกอบกู้แผ่นดินที่ประสบความสำเร็จ ประเพณีรับประทานขนมไหว้พระจันทร์ในวันเทศกาลดังกล่าว จึงมีการสืบทอดกันตลอดมาจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าแห่งหนใดที่มีชาวจีนเดินทางไปถึง ก็จะพาประเพณีรับประทานขนมไหว้พระจันทร์ไปด้วย สำหรับขนมไหว้พระจันทร์ที่แพร่หลายในประเทศไทยนั้น เป็นแบบของกวางตุ้งโดยส่วนใหญ่ หลายปีที่ผ่านมาขนมไหว้พระจันทร์ที่ผลิตในไทย ไม่ว่าด้านคุณภาพ รสชาติ และการบรรจุ ล้วนมีระดับที่สูงขึ้น ขนมไหว้พระจันทร์ ในปัจจุบันขนมไหว้พระจันทร์ได้มีการดัดแปลงทั้งรสชาติและรูปร่างหน้าตาให้ดูทันสมัยหลากหลายไส้มากขึ้น ตัวขนมจะทำจากแป้งและใส่ไส้เอาไว้ภายใน เจ้าไส้ที่ว่านี่แหละที่ทำให้ขนมไหว้พระจันทร์มีจุดเด่นต่างกันออกไป ความหมายของไส้ขนมไหว้พระจันทร์ต่างๆ ไส้ไข่เค็มหมายถึงความสุขสว่างเหมือนพระจันทร์เต็มดวง ไส้เม็ดบัวหมายถึงความบริสุทธิ์ อายุยืนยาวและความสงบสุข ไส้ธัญพืชหมายถึงโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์ ไส้ถั่วแดงหมายถึงความกล้าหาญและการขจัดความกลัว ไส้ลูกพลัมหมายถึงความหวัง เหมือนที่ดอกพลัมบานในฤดูหนาว การไหว้พระจันทร์ พิธีไหว้พระจันทร์จะไหว้กลางแจ้งหลังพระอาทิตย์ตกดินหรือเริ่มตอนหัวค่ำ เมื่อเห็นพระจันทร์ก็สามารถไหว้ได้เลย การตั้งโต๊ะจะจัดให้เรียบร้อยก่อนพระจันทร์ลอยสูงเกินขอบฟ้า และเก็บก่อนที่พระจันทร์เลยหัวไป หรือเมื่อเทียนดอกใหญ่ดับลง สถานที่ไหว้พระจันทร์อาจเป็นลานบ้านหรือดาดฟ้าก็ได้ เครื่องบวงสรวงที่ใช้จะไหว้ด้วยของเจเหมือนไหว้เจ้าแม่กวนอิม หากไหว้พระจันทร์เพื่อขอให้มีคู่ มีเคล็ดลับว่าให้ถวายอาหารเป็นเลขคู่ มีเคล็ดลับว่าให้ถวายอาหารเป็นเลขคู่ ของไหว้ประกอบไปด้วยน้ำชาหรือใบชา4ถ้วย อาหารเจ4อย่าง เช่น วุ้นเส้น ดอกไม้จีน เห็ดหูหนู เห็ดหอม ฟองเต้าหู้ เป็นต้น ของหวาน4อย่าง เช่น ขนมไหว้พระจันทร์ ขนมเปี๊ยะ สาคูแดง4ถ้วย ขนมโก๋สีขาว ผลไม้สี่อย่าง ควรเป็นผลไม้ที่เป็นมงคล เช่น ทับทิม แอปเปิ้ล ส้มโอ องุ่น ส้ม สาลี่ ดอกไม้สดหนึ่งคู่ ธูปสามดอกหรือห้าดอก เทียนหนึ่งคู่ และกระถางธูป ของใช้ส่วนตัวของผู้หญิง เช่น ชุดเครื่องแป้ง เครื่องสำอาง เครื่องประดับ เครื่องแต่งกาย โคมไฟเพื่อให้มีชีวิตที่สว่างไสว อ้อยหนึ่งคู่สำหรับทำเป็นซุ้ม กระดาษไหว้พระจันทร์ กระดาษเงิน กระดาษทอง จากนั้นนำของทั้งหมดมาจัดวาง เริ่มจากการตั้งโต๊ะ ซุ้มประตูที่ทำจากต้นอ้อย ผูกโคมไฟไว้กับต้นอ้อยให้สวยงาม วางกระถางธูปเทียนไว้ด้านหน้าสุด ดอกไม้วางไว้สองข้าง ผลไม้จัดตามความสวยงาม ส่วนขนมไหว้พระจันทร์ที่จัดเรียงเป็นชั้น วางขนมโก๋และขนมหวานต่างๆ รอบโต๊ะ วางประดับประดาด้วยกระดาษลวดลายที่มี อย่างไรก็ดี การจัดตั้งโต๊ะนั้นไม่ตายตัวเสมอไป แล้วแต่ใครจะมีวิธีการที่ต่างกันไป เน้นความสวยงามเป็นหลัก จากนั้นก็ไหว้อธิษฐานขอพรต่อพระจันทร์